สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบงค์ balankbangs นะครับ วันนี้เป็นวันที่ aespa ได้ comeback นะครับกับเพลง Spicy เป็นเพลงแนวซัมเมอร์ที่เผ็ดร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปฮะ ตื่นเต้นมากตอนนี้มันเหลืออีก หกสิบ วิ โอเค ตอนนี้คือ ห้าสิบเก้า และอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคุณผู้ชม Oh my god พกพี่หน้ามาด้วย สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว วู้ อุ้ยเท่มาก โอ้ my god โอ้ยสวยมาก
Too spicy.
So spicy
You want my A to the Z, but you won't.
ขนลุก
어림없지 맞춰봐 sweet 또는 freak.
อุ้ยพี่หน้าสวยมาก โอ้ยชุดนี้สวยมาก วู้ winter วิน้องเรา โอ้จีเซโอ้ my god
You won't get it. 깜빡한 순간 끌어당겨 you're mine, mine.
วู้ จีเซล จีเซลโอ้ยโอ้สวยมาก
던져줄게 뛰어들어봐 just right now. 'Cause I'm too spicy for your heart. 심장을 파고드는 너. I'm too spicy. 퍼지는 자극 속에 너.
วู้
또 다른 나를 발견해. I'm too spicy, too, too, I'm too spicy. Don't stop, 건드리지 마. Hey, bang, bang, 맞춰봐. I'm too spicy. Yeah, I'm too spicy.
ดีมาก
Don't stop, 이래봐. Hey,
เจ๊เจ๊ไม่เจ๊น้องผิด
Too spicy, too, too spicy. Tell me what you see when you look at me.
อู้จีเซลสวยมาก
Out of ten, honestly.
วู้พี่หน้า Rockstar
You wasting your time. Don't chase me.
อุ้ยน้องหนิงน่ารัก สวย วู้ตัวลูกตัวลูก
이제 알겠니? 오늘부터
เอลิสวยมาก
전부 가질래. 지금부터 call you mine, mine.
อุ้ยผมสีน้ำเงินจีเซลเท่มาก อุ้ยพี่หน้าสวยชมพูน้องหนาวเท่ว่ะ
Cause I'm too spicy for your heart. 심장을 파고드는 너.
น้องหนิงสวยมาก
퍼지는 자극 속에 너. 그 순간 또 다른 나를 발견해. I'm too spicy.
ชื่อชื่อชื่อ
Spicy. Ready? Uh.
ว้าว ว้าว
One of a kind. 우리 함께를 앞서 wow, wow, wow. That's right.
โอ้โหพี่น่าสวยมาก ว้าว
Spicy. 묘한 시간이야 너. 지금 이 순간 So hot 또 다른 나 를 찾아내.
So hot.
I'm too spicy, too, too, I'm too spicy. Don't stop, 건드리지 마.
เฮ้
Bang bang 맞춰봐. I'm too spicy.
วู้สวยมาก เซ็กซี่มาก
You know that I don't stop. 인기를 봐.
เฮ้ ไม่เซล
I'm too spicy, I'm too spicy, I'm too spicy.
ชิ ชิ
'Cause I, yeah, I'm too spicy.
เอาอีกไป
Yeah, I'm too spicy for your heart. 마침내 번져오는 dry, dry, dry. Yeah, I'm too spicy for your heart.
โอ้โห
I'm too spicy, too, too, I'm too spicy for you.
โอ้โหเหรอของพี่หน้าตายอยู่สวยมาก โอ้ my god โอ้โห ชอบมากอ่ะ ซีนซีนเปิดตัวคือเลิศก็คือแบบว่าเหมือนการปรากฏตัวของ aespa ก็คือมาจากกวางยาก็คือบึ้มลงมาอย่างนี้เลยใช่ไหมทุกคน ก็คือเลิศนะ ถือว่าเป็นซีนเปิดตัวที่จึ้งอยู่นะก็เหมือนมาพักร้อนหลังจากที่ไปต่อสู้กับงูดำมาอะไรเงี้ย เออ เป็นการแบบว่าหยุดพักร้อนใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยครับ อืม มันเป็น feel แบบใหม่อ่ะ เข้าใจว่ามันเป็น feel แบบว่า aespa ใน real world อะไรเงี้ย ปกติเราก็จะเห็น aespa ที่อยู่ในแต่กวางยาแบบโลกแฟนตาซีเมตาเวิร์สอะไรอย่างงี้ใช่ไหม aespa ทำถึงนะ ว่าก็ว่า คือทำถึงถึงจะเป็นคอนเซปที่มาในเขาเรียกว่าอะไรใน real world ในโลกปกติอะไรเงี้ย aespa ทำถึงแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นแบบเมตาเวิร์สอะไรเงี้ย เป็นพวกลูกเล่นพวก ซี จี อะไรเงี้ยเขาก็ยังทำได้ดี สวยสมชำชอบมากอ่ะ แล้วคือเพลงอ่ะ เพลงไม่อ่อมเลยเว้ยตอนเพลงมีความเป็นเบสที่หนักแน่นใช่ไหมแล้วก็เพลงมี dynamic สนุกครบรสอย่างแล้วคือเสียงร้องแต่ละคนคือจีเซลสวยมากจีเซล look นี้คือแซ่บมากขอร้องเลยจีเซลคือ ตัวแม่โตเกียวอ่ะเข้าใจปะ feel แบบตัวแม่โตเกียวอ่ะเออแล้วพี่หน้าที่ตาตึงเลยนะ look พี่หน้าแบบ ที่พี่หน้ามัดผมแล้วก็แบบว่าผมสีชมพูอ่ะโอ้โหชอบมากอ่ะน้องหนาวชอบชอบชุดที่น้องหนาวใส่สีดำแล้วดูแบบเป็นร็อกร็อกอ่ะเป็น punk rock rock อ่ะอันนั้นแบบที่สุดวินเทอร์คือสวยน้องหนิงคือเซ็กซี่มากชุดเสือดาวอ่ะซึ่งนางเจือดาวของน้องหนิงอ่ะเซ็กซี่มากแล้วไว้ twintail อ่ะโอ้
คือดีมากอะชอบมาก มาสร้างเรื่องที่โรงเรียน high school เลยเออก็คือเหมาะกับ aespa ดีนะแต่ว่าลุคเนี้ยก็คือเด็กๆเอาอยู่นะ สาว high school เปรี้ยวๆแสบๆอะไรเงี้ยเออชอบอะ
ท่อนฮุกคือเลิศมากเลยอ่ะปิดท่อนฮุกคือแบบว่าสะกดอ่ะ สร้างเรื่องละ aespa หยุดเวลาสุดๆ เอ็นดูอ่ะป๊อปคอร์นติดนิ้วน้องหนาวเมื่อกี้ป๊อปคอร์นติดเล็บการมาของ aespa เหมือนทำให้ทำให้โลกติด bug อ่ะเออ feel ประมาณนั้นเลยอ่ะเยี่ยมชอบไม่ผิดหวังเลยสมการรอคอยจริงๆอยากให้ทุกคนไปฟังแล้วก็ไปติดตาม aespa กันเยอะๆนะครับเพลง Summer Spicy ของ aespa หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย 안녕สวัสดีครับขออนุญาตไปปั่นวิว aespa ก่อนนะแล้วก็ขออนุญาตไปแกะท่าด้วยเพราะว่าชอบมากจริง Too Spicy for you.
Don't stop, you get it hey, next step myself. I'm too spicy, too, too, I'm too spicy for you.